สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imannaraya นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะป้าแอนได้มาเที่ยวที่ภูลมโลนะคะ แล้วก็เช้าวันนี้เราจะขึ้นมาชมฟ้าสางที่ภูลมโลนะคะ ที่จุดชมวิวค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวตามหาดอกนางพญาเสือโคร่งกันต่อค่ะ สำหรับจุดชมวิวฟ้าสางที่ภูลมโลบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เช้านี้เรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่ภูลมโลนะคะ
ฮัลโหล
เราโชคดีเราได้นั่งรถกระบะที่มีแคปเราก็เลยได้นั่งด้านในนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะเป็นหมูค่ะ เหมือนนั่งรถขนหมูอยู่ข้างหลัง <laughs> อันนี้โชคดีมากเลย รถนี้มีฮีตเตอร์ด้วย
ลมโชย
ลมโชยมาช่วงนี้เราก็นั่งรอ พระอาทิตย์ขึ้นก่อน
นี่
ตอนนี้ยังมืดอยู่นะคะท่านผู้ชมมืดมิดเลย
อย่ามาว่าชักว่าวเด้อ
แต่ว่าก็มีรถนักท่องเที่ยวทยอยมาค่ะ
เต็มเลยค่ะ
ไหนคะสมาชิก
กดเอ้ยไม่ใช่สิซินเจียยุอีซินนี่วัวใช
<laughs> วัน่นี้วันที่ 28 มกราคม
28 วันไหว้ค่ะไหว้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 
2568 ค่ะ <laughs> บรรยากาศนะคะ โอ้ ทางนี้ก็สวย บรรยากาศสวยงามมากค่ะ
ไปยืนหน้ารถคันนั้น
แสงทอง เริ่มมาแล้วนะคะ แสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้าแล้ว ค่ะ บรรยากาศ ถนนทุกสาย เป็นยังไงคะนักท่องเที่ยว
สวย เย็นสดชื่นม
เย็นสบาย
อากาศ เย็น
าก
สดชื
สบาย
ค่ะ
่น
เนาะ
8 องศาค่ะ
8 องศาจิบจิบค่ะ
ตลา
<laughs>
ด
สว่างก่อนมันจะไม่เหลือง อ่ะพอ สาม รอคิว รอคิวนะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเค บรรยากาศที่ ฟ้าสางวันนี้สวยงาม สดใส
พระอาทิตย์โผล่แล้วนะคะ
เราผ่านมาพลาดพบภูลมโลด้วยนะ ให้มันรอดช่อง ให้มันรอดช่อง
บรรยากาศนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ อากาศหนาวเย็นค่ะ หนาวเย็นกำลังดีค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ วันนี้วันอังคาร การขึ้นมาท่องเที่ยวบนภูลมโลนะคะ เราสามารถใช้บริการรถของชุมชนหมู่บ้านภูหินร่องกล้านะคะ ซึ่งรถส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะค่ะ เราสามารถที่จะแชร์รถร่วมกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากรอเราก็เหมาเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ป้าแอนก็เหมามานะคะ ในราคา 1,000 บาทค่ะ ถ้าเรามากันน้อยคนนะคะ ก็ลองระบุขอเป็นรถกระบะที่มีแคปนะคะ เพื่อที่เราจะได้นั่งด้านในได้ เพราะหลังจากชมวิวที่จุดฟ้าสางที่ภูลมโลตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันต่อค่ะ เราจะไปตามหาดอกนางพญาเสือโคร่งนะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปของป้าแอน ท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมถูกใจพระอาทิตย์สวยๆ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของป้าแอนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย